เคล็ดลับดินดีที่เกษตรกรที่หลายคนยังไม่รู้ แบบนี้ห้ามพลาด
ครับวันนี้ก็จะมารดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับแปลงพืชที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ใส่ขี้วัวด้วยนะครับใส่สารปรับปรุงดิน อย่างตัวฮิวมัสลงไปด้วยนะครับ นี่ครับโดยเราจะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อช่วยนะครับตัวพวกนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็จะช่วยปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็ช่วยให้ดินเขาเรียกว่าช่วยย่อยสลายนะครับอินทรีย์วัตถุที่เราใส่ลงไปในนี้ครับอัตราใช้นี่ผมก็ ประมาณตีประมาณนะครับ1แก้วนะครับเล็กๆต่อ1วัวนะครับ แล้วก็รดน้ำอย่างนี้ครับ มาช่วยปรับปรุงดินนะครับ เดี๋ยวมาติดตามต่อว่า เราจะปรับปรุงดินในส่วนของแปลงปลูกนี้อย่างไรนะครับ ผมครับ